เดิน ในโดม มาดูในโดมอีก เมื่อกี้ซื้อข้างล่างโอ้แสบเดินข้างล่างแดดร้อนมะพร้าวน้ำหอม ลูกละสามสิบ ไปซื้อของฝาก เดินซื้อของฝาก ถุงละสองร้อยก้อยชิ้นใหญ่ๆเลย โอ้วัดอันนี้ไหมดูนี่วัด จ้าโอ้วันนี้มาทุเรียนจะหมดแผงแล้ว อ๋อวันนี้มีสุกเหรอ สุกสุกตรงนี้
ร้อยเจ็ด
เออ เนี่ยเหรอ เหรอ เหรอสามลูก โหใหญ่เกินอ่ะ อันนี้ยังพอดีอยู่ ใหญ่เกินน้องติ๊กเอ้ย เออ เนอ จ้า จ้า มาวันนี้ทุเรียนหมดแล้ว เหลือแค่นี้ ขายดีเนาะเออ เออ เออ
ไม่เห็นยังแต่มองพุทธจะมองง่ายมองดี
ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ได้ก้อย
หอยลาย
หอยลายเท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
เนี่ยเหรอ หอยลายอะไร
สามรส
อ๋อ
ลองชิมกัน
อันนี้เท่าไหร่หมึกทุบอะ
แพ็คละร้อยทุกอย่างเลยจ้า
ร้อยหนึ่งคุณผู้ชม
ชิม
รับทุกโครงการด้วยจ้ะ รับทุกโครงการของร้านร้านเจ๊อู๊ดของฝาก อืม
ร้อนเนาะ
เจ๊ถ้าโทรมาสั่งซื้อเยอะๆหลายโลลดไหมเนี่ยของไปขายแพ็คขายอะ
จ้า
โหนะ นี่คุณผู้ชมอยากหาอาชีพก็โทรมา สั่งของไปแพ็คขาย
อันไหนอร่อยยาย
อันนี้เผ็ด อันนี้หวานเออ หมึกกรอบไม่มีเนาะกรอบมีไหม กรอบให้ตาตากินได้หมึกกรอบ
เนี่ยเหรอ
อืม
เอาเปล่าพอมันไหม ใส่ตะกร้าได้
นะให้ตาถุงหนึ่ง แพ็คหนึ่ง เออ
เอาเนี่ยเผ็ดปลา
อืมอืม อันนี้หมึกอะไรหมึกไข่เหรอ
จ้า
ขายเท่าไหร่อันเนี้ย
หมึกไข่ขีดละร้อยโลละเก้าร้อยจ้า
ขีดละร้อยโลละเก้าร้อย หมึกไข่
อันนั้นจะเป็นขนุน
หมึกไข่ขีดละร้อยคุณผู้ชม โลละเก้าร้อย ปลาข้าวสารปลาวง ปลากิงโกะ ปลากิงโกะ ซื้อปลากิงโกะไว้ให้แม่จ๊อดตำป่นให้ <laughs> พี่วัดไปแล้ว พี่วัดเจ้าทุเรียนอ่ะ
ผมไม่เอาเดี๋ยวไปซื้อข้างรายทางเอา
เหรอ ไปซื้อรายทางเอา ไปซื้อ
ซิม
ซื้อรายทางเสียงนะ
พี่พี่บอกแม่
เหรอ
อร่อยไหม
มันคืออะไรอ่ะ
ทุเรียนซีด
เอา ลองชิมเบิง ชิมเบิงชิมเบิง กระต่อยต้มก็มีก้อย กุ้งแห้ง
ใส่ชุดสีแดงเลยนะ
จ้า
ใส่ชุดน่ารักเลย
จ้า กุ้งแห้งกุ้งแก้ว ร้านของฝากก็มีแค่นี้เบอร์โทรเขาก็ ศูนย์แปดหนึ่งเก้าแปดสองสี่หกศูนย์สามร้านเจ๊อู๊ดของฝาก นะคะ อยากได้อะไรก็โทรมาสั่งเอาจะเอากี่โลก็คุยเอา มีทุกอย่างขนุนทอดทุเรียนทอด เม็ดมะม่วงทอด ลูกหยีลูกตาล สับปะรดกวนกะทิ ลูกชิดอบแห้ง ขนมอบใหม่ๆ ทุเรียนกวนก็มี
อันนั้นเขาโลสอง
อืม
ไม่เผ็ดไหม สามรสเอง
อันนี้หมึกอะไรอ่ะ
นะคะเปิดให้ชิมทุกอย่างเลยยังชิมอยู่นี่อีกแล้ว
อืม
นะคะใจดี
นี่หมึกหวานสามรส ป้าเคยขายหมึกเนี่ย คุณผู้ชม นี่อะไรอ่ะ
ข้าวโลกกรอบอร่อย ให้ใส่ค่ะ
อืม อืมอร่อย
เนาะ อบร้อนๆจะตกขีดละร้อยจ้ะครึ่งโลสี่แปดอยู่กิโลเก้าร้อยห้าสิบ
อืม อืม
ยกถุงห้าโลเลย ไปแปดร้อยแปดสิบ
ป้าจะเอาอะไรมั่ง เอาหมึก เอาหมึก สักขีดหนึ่ง หมึกไข่สักขีดหนึ่ง
เอาอะไร
หมึกไข่ขีดหนึ่งเนาะ
หนึ่ง
อืม
เอาหมึกไข่ขีดหนึ่งเหรอจ๊ะ
อืม
แผงมันก็ขีดแล้ว
อืม มันขีดหรือสองขีดอะ ขีดหนึ่ง
ขีดเดียว
อืมกิโลมันเล็ก
อืมตัวละยี่สิบบาท
อืม ตัวละยี่สิบบาทคุณผู้ชมอันนี้ถุงเท่าไหร่อ่ะ
ถุงละร้อยจ้า
ถุงละร้อยเหมือนกัน พริกไทยแห้งปลาเค็ม หมึกกระต่อยอันนี้ก็ถุงละร้อยเหมือนกันนะ
จ้าทาโร่ถุงละร้อย
อืมใช่
อะไร
ถุงละร้อย
อืมเอาไปแล้วไง
เอาแล้วเหรอ อืม เลือกเอานะคุณผู้ชมอยากมีอาชีพกันนี่แหละโทรมาสั่งเขา จะเอากี่อัน มีหลายอย่างอยู่เป็นแพ็คขายแบบเนี้ย ถ้าอาจแพ็คถุงละร้อยละร้อยขายตามตลาดนัด ซื้อเป็นโลมันก็จะถูกลงอ่ะเนาะ อืม ไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้ะ